ผมร้อยตำรวจเอกศัตรูพ่ายจันดี รองสารวัตรป้องกันปราบปรามทำหน้าที่ชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรกันทรารม นำเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรกันทรารม พร้อมกตรผู้นำชุมชน มาต้อนรับท่านเนื่องในโอกาสที่เดินทางมาเป็นประธานในพิธีแถลงข่าวจับกุมผู้ค้ายาเสพติดรายสำคัญตามแผนยุทธการพิฆาตทรชนคนอีสานใต้ของตำรวจภูธรภาค 3และแผนยุทธการ 238พิทักษ์นครลำดวนจำนวนทั้งสิ้น 80 นายวันนี้ พร้อมครับ
ครับ
มือลง
ครับ มากันเองขอบคุณมากครับครับผม นะครับการลงพลนะครับทั้ง โรงพักและสืบนะครับรพจังหวัดนะครับทุกท่านครับวันนี้ก็ ขอบคุณครับที่ให้การต้อนรับนะครับ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะสักพักจะขึ้นไป ฟังนะครับ ผลการสืบสวน นะครับในการตรวจยึดและก็จับกุมยาบ้ารายสำคัญ นะครับรวมทั้งสิ้นก็เกือบ 800,000 เม็ดนะครับ ซึ่งตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นเพียงหนึ่งผลการปฏิบัติเท่านั้นนะครับก็อยากจะนำเรียนท่านกตรทุกท่านครับแล้วก็ สื่อมวลชนครับเบื้องต้นว่า แผนปฏิบัติการที่รัฐบาลได้ตั้งนะครับความเร่งด่วนไว้นะครับในเรื่องของ Seal Stop Safe นั้น นะครับซีลชายแดนก็เป็นเรื่องของทหารนะครับแล้วก็ตำรวจนะครับตำรวจชายแดน
ผู้บังคับการเป็นอย่างสูงนะโดยท่านรองผู้การ มีหน้าที่ในเรื่องนี้ครับในส่วนของจังหวัดนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนอกจากเราจะบูรณาการทั้งการป้องกันนะครับการปราบปรามการบำบัดรักษานะครับต้องครบถ้วนแล้วก็ส่วนราชการที่รับผิดชอบตามนี้เราได้บูรณาการเป็นเนื้อเดียวกันในนามของจังหวัดศรีสะเกษมาโดยตลอดครับ
ลำดวน238นะครับซึ่งดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับ การปฏิบัติของเรานั้นเนี่ยนะครับตั้งแต่เดือนวันที่1ตุลาคม ถึงปัจจุบันครับ เรามีการจับกุมในด้านมิติยาในการเรื่องการปราบปรามเนี่ยนะครับแพทองธารนะครับท่านได้ มองเห็นนะครับว่า ในเรื่องของปัญหาที่สำคัญของประเทศชาติเราคือปัญหายาเสพติดนะครับซึ่งจะกระทบ นะครับต่อเร่งรัดยาเสพติดทุกมิติ นะครับ6 เดือนให้เรียบร้อยนะครับ ในเรื่องของ นโยบายของท่านนะครับก็มีการถือของต่างแต่ว่าเรา เมื่อมีการจับกุมแล้วเนี่ยจะสามารถขยาย
ผู้บังคับการครับท่านหัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษสื่อมวลชน นะครับทุกท่านครับวันนี้ท่านอนุพงศ์สุขสมฤทธิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านมอบหมายให้ผมได้มาร่วมในการแถลงข่าววันนี้ท่านฝากขอบคุณ นะครับการบำบัดรักษาก็มีทางโรงพยาบาลซึ่งเป็นเจ้าภาพครับ เรามีการ
สื่อมวลชนทุกท่านครับ ในตัวผมเป็นรองผู้กำกับ กับทางอำเภอว่า 5นะครับ
กำลังไปตรวจสอบนะครับ ก็พบรถเป้าหมายตามที่แจ้งนะครับว่า น่า จะซุกซ่อนนะครับยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่ของเรา จากนั้นเราก็ไปดำเนินการตรวจสอบ
เสี่ยงภัยไปซุ่มได้นะครับตอนนี้
ไววันน้ำเงินกับไววันเขียวนะครับซึ่งอยู่ระหว่างการ คือข้างในเนี่ยก็จะบรรจุนะครับ10ถุง นะครับถุงละ200เม็ดนะครับก็เป็น 2,000 เม็ดต่อ1มัดนะครับ ก็ฝากท่าน ผู้การและท่านรองลองไปส่งตรวจดูเมทดูนะครับ อันนี้ของกลางเนี่ยมันจะสามารถที่จะนำไปสู่ทราบว่ามาจากที่ไหนได้บ้าง นะครับ อย่างเช่น 500,000 เม็ดเนี่ยอยู่ตรงนู้นใช่ไหมเป็นวายวันนะครับมาจากมุกดาหารอีก2ส่วนเนี่ยลองดูว่าคล้ายคลึงกันไหมนะครับก็สามารถ มีครับมีถ้าเป็นทางเหนือ ว่า
เมื่อเช้าเนี่ยฮะมีวัตอะไร